สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้วันอาทิตย์นะคะนันจังก็เลยนัดลูกชายมากินข้าวด้วยกันค่ะ2 อาทิตย์เราจะเจอกันครั้งหนึ่งนะคะที่นันจังก็เป็นคนไปหาลูกที่หอนะคะ
บ้าง
แต่ด้วยอาทิตย์นี้นันจังเหนื่อยนันจังก็เลยให้ลูกมาหาค่ะ เจอกันคนละครึ่งทาง เมื่อ2 เดือนก่อนนันจังถามลูกว่าอยากได้รองเท้าไหมแม่จะซื้อให้ คนเป็นแม่ก็ลืมไปแล้วนะคะ แต่ลูกยังไม่ลืมค่ะต้องซื้อให้ค่ะทุกคน
ก็เลย
แต่ก่อนที่พวกเราจะไปซื้อรองเท้าเราก็แวะกินข้าวกันก่อนค่ะ นี่ก็เป็นเวลา 10 โมงกว่าแล้วนะคะ3 คนยังไม่มีใครกินข้าวเลยค่ะ
คะ คือหอมแท้แกงกะหรี่
เดินผ่านร้านซุกี้ยาก็เลยพากันแวะกินค่ะทุกคนแกงกะหรี่ที่ร้านซุกี้ยาอร่อยมากค่ะ
แซ่บบ่อ้วน
มากินข้าวด้วยกันนะคะ อร่อยมากลูกชายของนันจังก็กินจุมากค่ะทุกคน
เอาปลาไปไหมลูก
ข้าวก็สั่งชามใหญ่สุดเลยค่ะพร้อมด้วยปลาแซลมอนกินจุมาก เราทั้ง3คนก็กินเกลี้ยงชามเลยนะคะ
คือรอแต่ว่าลูกชาย
จัดกันทุกคนเลย วันนี้ลูกชายเป็นคนจ่ายนะคะ คุณแม่ happy มาก หลังจากที่พวกเรา3คนกินอิ่มแล้วก็พาลูกไปดูรองเท้าค่ะ
พอลูกเลือกรองเท้าอยู่ 2-3 ชั่วโมงพวกเราก็มีอาการหิวอีกแล้ว ก็เลยชวนกันขึ้น MRT ไปกินข้าวที่ร้านไทยค่ะทุกคน รถมาแล้วไปกันเลยจ้า มากินข้าวที่ร้านไทยเราก็มากัน2คนนะคะ ส่วนลูกชายนั้นกลับหอแล้วค่ะว่านันจังกับลูกชายทำงานอยู่ไกลกันมากเลยค่ะ
ค่ะ
ลูกชายก็เลยต้องรีบกลับค่ะ นี่เราก็สั่งเมนูต้มยำทะเลนะคะวัตถุดิบสดใหม่ค่ะ
วัด
แต่ว่าไม่อร่อยนะคะ เพราะว่าต้มยำเขาใส่กะทิเขาไม่ได้ใส่นมสดค่ะทุกคนนี้นันจังไม่ประทับใจเลยค่ะคนไต้หวันเขาอร่อยนะคะ
ร้าน แต่คน
ร้านนี้ส่วนมากเห็นคนไต้หวันมานั่งกินเยอะมากค่ะทุกคน ก็เห็นแทบทุกโต๊ะเลยนะคะ สั่งเมนูต้มยำนี่ค่ะหน้าตาน่ากินมาก
หน้า
แต่เสียอย่างเดียวใส่กะทินันจังไม่ปลื้มค่ะพ่อใหญ่นั้นซดเอาซดเอาเลยจ้าเมนูที่2นันจังสั่งส้มตำปูปลาร้าค่ะทุกคน
ค่ะ ส่วน
ไม่ผ่านอีกแล้วจ้า
นั่ง
กินไปบ่นไป ไม่สมกับที่อยากกินเลย ส้มตำก็สั่งแบบไม่เผ็ดแต่เผ็ดมาก เป็นว่ากินข้าวที่ร้านไทยวันนี้ไม่ประทับใจสักอย่างเลยค่ะไต้หวันก็กินเอากินเอาไม่รู้อร่อยหรือไม่อร่อยจ้า
ค่ะ
ทุกคนมากินด้วยกัน
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อย ใคร เผ็ดไหม เผ็ดไหม ไม่เผ็ด
หลังจากที่เราสองคนกินข้าวอิ่มแล้วเราก็มารอรถเมล์ที่ป้ายรถเมล์ค่ะป้ายรถเมล์ที่นี่จะมีเวลาบอกนะคะตอนนี้รถเมล์ก็กำลังจะมาค่ะทุกคน
ค่ะ ตอน
802 เตรียมขึ้นรถกันเลยค่ะ รถมาถึงก็จะจอดแล้วก็เปิดประตูให้พวกเราขึ้นนะคะ ขึ้นรถกันเลยจ้า ขึ้นรถประมาณ 15 นาทีก็ถึงแล้วนะคะทุกคน ค่าบริการก็แสนจะถูก 5 เหรียญไต้หวันเท่านั้นเองจ้า บ๊ายบาย